แฟนคลับตีกันดราม่าฉ่ำเรื่อง YG เอาเปรียบน้องลิซ่าแทนที่จะไปโปรโมทโซโล่อัลบั้มเดี่ยวของตัวเองกลับเป็นการถ่ายรายการโปรโมทให้กับรุ่นน้อง หลังจาก YG ได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าน้องๆ Baby Monster จะเดบิวต์ช่วงวันที่ 27 พฤศจิกายน เวลาเที่ยงคืนเกาหลีใต้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนเวลา 4 ทุ่มไทย ซึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ ซึ่งในห้วงเวลาไม่ห่างกันมากก่อนหน้านี้ทุกคนก็คงจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับ YG Ad ใช่ไหมคะที่เกิดดราม่าขึ้นเพราะว่าทาง YG Ad ลงแค่ภาพโฆษณาของ BLACKPINK 3 คนเท่านั้นแต่ว่าไม่ลงน้องลิซ่าซึ่งก็ทำให้มีการถกเถียงกันและก็นักข่าวได้ตีข่าวและก็โทรไปสอบถามทาง YG โดยทาง YG เขาก็บอกว่าเรื่องการลงภาพที่ YG Ad เนี่ยค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการต่อสัญญาเลย ยิ่งเป็นคำถามให้ทุกคนถามกันว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ลงน้องลิซ่าล่ะนอกจากนี้เขาก็บอกว่าเรื่องการต่อสัญญาของน้องลิซ่านี่กำลังมีการเจรจากันอยู่อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าเขาก็ไม่ค่อยลงภาพน้องลิซ่าอยู่แล้ว ซึ่งเหมือนว่าเป็นเรื่องปกติแต่มันก็ขัดตาจริงๆค่ะว่าเขาควรที่จะลงน้องลิซ่าใช่ไหมคะหลังจากที่ YG เคลียร์ข่าวนี้เสร็จสิ้นก็ได้มีการกลับมาลงรูปภาพของน้องลิซ่าซะงั้นเป็นรูปภาพเซลีน ซึ่งทุกคนก็มีการแปะอีโมจิมองบน และก็มีการแปะอีโมจิหัวเราะกันใหญ่เพราะว่าดูเหมือนตลกมาก แต่ก็นั้นเลยค่ะมาดีกว่าไม่มาจริงไหมคะก็มีข่าวของน้องๆเบมอนออกมาที่เป็นสำนักงานข่าวเกาหลีเขียนข่าวเขาก็บอกว่าข่าวการเดบิวต์ Baby Monster ดึงหุ้น YG พุ่งขึ้นถึง 7.88% เบมอนเก่งอะอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันค่ะเพราะว่าการลงภาพของน้องลิซ่าที่ YG Ad รวมทั้งข่าวน้องๆ Baby Monster เป็นการลงในระยะเวลาไล่เลี่ยกันสองฝั่งแฟนคลับน้องลิซ่าและก็แฟนคลับของ Baby Monster ก็มีการถกกันใหญ่ว่าหุ้นขึ้นเพราะใครกันแน่ แฟนคลับของน้องลิซ่าก็บอกว่าไม่น่าจะใช่ข่าวจากเบมอนนะ ที่ทำให้หุ้นขึ้นหลังจาก YG ลง ad ลิซ่าไม่กี่ชั่วโมงหุ้นก็พุ่งขึ้น ก่อนหน้านั้นยังทรงๆอยู่เลย บางคนก็มองว่าที่หุ้นขึ้นส่วนตัวไม่น่าเกี่ยวกับการเดบิวต์เบมอนนะ เพราะว่าช่วงเปิดตลาดมาหุ้น YG ยังทรงตัวมาตลอด มีปรับขึ้นมาตอนช่วงข่าวลง ad ของน้องลิซ่าที่ข่าวออกกดดันค่าย ซึ่งก็เป็นนัยยะที่นักลงทุนยังเข้าใจว่าลิซ่ายังคงอยู่กับค่ายนี้ ไม่เกี่ยวกับเบมอนเลย หาแสงหากินกับลิซ่ามันอีกละ ประมาณนี้ ประเด็นแรกก็คือเป็นการถกเถียงกันนะคะว่าหุ้นของ YG พุ่งขึ้นเนี่ยเป็นเพราะใครข่าวเดบิวต์ของ Baby Monster หรือว่าการลง ad โฆษณาของน้องลิซ่าล่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน ซึ่งมุมมองก็แตกต่างซัดกันไปกันมา 2 ฝั่ง โดยอีกฝั่งแฟนคลับของ Baby Monster ก็มองว่าก็จริงแหละส่วนหนึ่งก็คงจะมาจากลิซ่าแหละ แต่ว่าสุดท้ายเรื่องสัญญาก็ยังไม่คอนเฟิร์มอยู่ดีไง นักลงทุนเขาก็เลยอาจจะถ่ายน้ำหนักไปที่เบมอนก็ได้ ก็ไม่เห็นแปลกนี่ ฝั่งแฟนคลับน้องลิซ่าก็ซัดไปอีกว่าก็ขอพูดตามหลักการที่เคยพูดไว้ว่าไม่มีการถ่ายน้ำหนักอะไรซับซ้อนเลยนะว่า YG ประกาศเดเด็กเมื่อคืน เปิดตลาดหุ้นมาก็ยังทรงๆไม่กระเตื้องขึ้นเลย จนช่วงสายๆ YG มาลง ad ของน้องลิซ่าที่ดองเอาไว้ รอโอกาสบอกนักลงทุนเป็นนัยยะเทรนก็ทะยานขึ้นช่วงนั้นเลย ขนาดเพื่อนที่ลงหุ้นก็ยังไลน์มาถามทันทีว่าลิซ่าต่อสัญญาหรอ นี่ก็ยังตกใจ ซึ่งดราม่าเรื่องที่เถียงกันว่าตกลงหุ้นขึ้นเพราะใครเนี่ยค่ะก็ทำให้สองฝั่งซัดกันไปกันมาจนลามไปถึงประเด็นที่น้องลิซ่าเคยถ่ายโปรโมทให้กับน้องๆเบมอนซึ่งน้องลิซ่าได้รับเชิญในรายการนะคะและก็ยังได้เข้าไปเป็น mentor อะไรต่างๆรวมทั้งเจนนี่ด้วยที่ได้เข้าไปตัดสินน้องๆในวาไรตี้ของเด็กๆเบมอนซึ่งเป็นช่วงเก็บตัวก่อนเดบิวต์นั่นเองค่ะซึ่งฝั่งแฟนคลับของเบมอนก็บอกว่าลิลลี่บางคนในโค้ดเนี่ยเป็นอะไรจะเคลมทุกอย่างเลยเหรออะไรที่ไม่ชัดคิดเดาไปเองก็ตัดสินแล้วเหรอว่าหุ้นขึ้นเพราะว่าเมนตัวเองบางคนรู้ยังเหอะว่า EYG มันลงรีบเคลมกันจังก็รอดูกันก่อนไหมว่าจนถึงวันปล่อยเบมอนหุ้นจะยังเขียวอยู่หรือเปล่าบางคนค่ะก็ซัดไปถึงประเด็นที่น้องลิซ่าเคยไปกินต้มเล้งนะคะบอกว่ากูงงจัดเลยรายการมาถ่ายกลางปี 2022 ทำไมถึงพูดกันว่าลิสมาถ่ายโดยเอาเวลาโปรโมทโซโล่ตัวเองมาถ่ายงานให้เบมอนทั้งๆคนละไทม์ไลน์จัดเดบิวต์โซโล่ปลายปี 2021 รายการถ่ายกลางปี 2022 หลักฐานก็คือผมเจนนี่นั่นแหละหัวส้มถ่ายลงปกมันจะปลายปี 2021 ได้ยังไงแคนนี่เข้า YG ต้นปี 2022 และแฟนคลับของเบมอนก็มองว่าสรุปการที่เด็กไทยมันกินข้าวด้วยกันเนี่ยเท่ากับการเกาะกระแสหรอโอเคโอเคกูจะจำไว้ซึ่งดราม่าก็เกิดขึ้นค่ะหลังจากที่มีการถกเถียงกันเรื่องหุ้นขึ้นเพราะใครใช่ไหมคะและก็ลามมาถึงเรื่องที่น้องลิซ่าไปโปรโมทให้กับน้องๆเบมอนคือฝั่งแฟนคลับเบมอนก็มองว่าน้องๆเนี่ยเขาดังมาด้วยตัวเองประมาณนี้ค่ะทุกคนและเขาก็มีชื่อเสียงด้วยตัวเองจนจะเดบิวต์แล้วและก็มองว่าลินลี่บลิงเนี่ยเป็นการเคลมหรือเปล่าประมาณนี้ซึ่งแฟนคลับน้องลิซ่าค่ะก็คือมีการถกเถียงกันยับเลยว่าที่บอกว่าดังด้วยตัวเองอ่ะแล้วจะเอา BLACKPINK เข้าไปเกี่ยวโยงทำไมแล้วก็มีการออกมาแก้ประเด็นที่มีแฟนคลับของเบมอนเขาเข้าใจว่ามันคนละไทม์ไลน์ทำไมถึงพูดกันว่าลิสมาถ่ายโดยเอาเวลาโปรโมทโซโล่ตัวเองมาถ่ายงานให้กับเบมอนซึ่งไทม์ไลน์ฝั่งของน้องลิซ่าค่ะที่ซัดเดือดก็บอกว่ามีคนเจอลิซ่าที่ร้านครับผม 26 ตุลาคม 2021 27 ตุลาคม 2021 ร้านมาลงชีมาจริงมาถ่ายงานแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้แฟนคลับก็เดากันไปต่างๆนานาว่าถ่ายรายการวาไรตี้โปรโมทโซโล่เหมือน member คนอื่นๆหรือเปล่าผ่านไปนมนานก็ไม่เห็นรายการออกสักทีจนปี 2022 ถึงเฉลยว่าถ่ายรายการโปรโมท trainee ในค่ายชุดเป๊ะทรงผมเป๊ะหรือนั่นคือลิซ่าคอสเพลย์ความคิดเห็นต่อมาค่ะบอกว่าช่วงที่ลิซ่ากับเจนนี่ไป train ให้คือกลางปี 2022 แต่ฉากกินข้าวด้วยกันคือตอนปลายปี 2021 ค่ะมีคนเจอลิซ่าที่ร้านอาหารไทยพร้อมมีการถ่ายอะไรบางอย่างบลิงยังดีใจที่ได้ดูคอนเทนต์โปรโมทโซโล่กันอยู่เลยสรุป YG ให้โปรโมทให้เบมอนนี่โกรธนะโซโล่ชียังไม่เคยคิดจะทำเลยแต่ส่งไปทำให้วงอื่นพร้อมกับมีการแปะคลิปแปะภาพที่ทางร้านครับผมเนี่ยเขามาลงนะคะเพื่อเป็นหลักฐานฟาดอีกฝั่งความคิดเห็นต่อมา6เรื่องร้านครับผมบอกว่าถ่ายตั้งแต่ปี 2021 แล้วค่ะช่วงเดียวกับที่ลิสกำลังมีโซโล่ตอนที่มีรูปออกมาวันที่ทวิตคือตุลาคม 2021 OP บอกว่าเหมือนถ่ายทำอะไรสักอย่างตอนนั้นบลิงยังดีใจเพราะว่าคิดว่าน้องมีรายการโปรโมทโซโล่กับเขาบ้างบางคนก็บอกว่าตลกร้ายที่สุดคือมีภาพหลุดที่ไปร้านครับผมตอนแรกก็นึกว่าไปถ่ายรายการแม่เจสซี่ไอเราก็รอว่าจะออกอากาศเมื่อไรจนผ่านมาเกือบ2 ปีให้ไปดันเด็กใหม่แทนที่จะออกรายการเพื่อโปรโมทแม่เจสเองก็รอกูเองก็คอยแบบลมๆแล้งๆไปเหอะบางคนก็บอกว่ามันมีรูปหลุดมาตั้งนานแล้วชุดผมใช่หมดร้านก็ใช่ทีนี้ก็มีการโต้ประเด็นที่ทางแฟนคลับของเบมอนเนี่ยบอกว่าสรุปกันที่เด็กไทยมันกินข้าวด้วยกันเท่ากับการเกาะกระแสโอเคโอเคกูจะจำไว้แฟนคลับน้องลิซ่าค่ะก็บอกว่าบิดสารอะไรขนาดนั้นปกติลิซ่าก็ไปทานข้าวกับน้องแพรออกจะบ่อยล่าสุดก็ไปทั้งกับแม่ลิสและแม่น้องแพรก็ไม่มีบลิงคนไหนมีปัญหานะแต่ที่เขาด่าคืออีหยังมันให้ลิซ่ามาถ่ายรายการโปรโมทเด็กในช่วงโซโล่ตัวเองโดยที่โซโล่ตัวเองเสือกไม่ได้โปรโมทบางคนก็บอกว่าจะไม่โมโห YG เลยถ้ามันโปรโมทลิซ่าดีแต่มันเอาช่วงเวลาที่ต้องโปรโมทลิซ่าโซโล่ไปถ่ายอัดรายการให้รุ่นน้องเบมอนแถมยังกล้าปฏิเสธแบรนด์ที่เป็น Global Brand Ambassador ว่างานยุ่งทั้งที่เอาตัวมันไปถ่ายรายการให้รุ่นน้องอ่ะค่ายดีๆที่ไหนมันจะทำแบบนี้กับศิลปินในค่ายวะบางคนก็บอกว่าต้องรู้สึกยังไงก่อนเรารู้ว่าน้องลิสเป็นเด็กมีน้ำใจแต่ค่ายก็ไม่ควรเอาเปรียบน้องแบบนี้เลยคือมันเป็นช่วงที่น้องออกโซโล่ไงน้องควรที่จะได้ทำงานโปรโมทโซโล่ของน้องอ่ะตอนนั้นแต่แบบค่ายให้ลูกฉันไปทำงานเพื่อไปโปรโมทเด็กใหม่อ่ะมันแบบจุกจริงๆไม่คิดว่าค่ายจะไร้มารยาทกับน้องขนาดนี้บางคนก็บอกว่าภูมิใจที่น้องเป็นคนดีนะแต่เกลียดที่ค่ายมันใช้ความใจดีของน้องมาเอาเปรียบทุกรูปแบบได้แต่เฮ้อบางคนก็บอกว่าถือว่าน้องได้สร้างบุญกุศลที่ดีค่ะบุญตรงนี้จะยิ่งทำให้น้องเจริญในชีวิตและเจริญในหน้าที่การงานต้องเอาธรรมะเข้าช่วยค่ะจะได้รู้สึกดีขึ้น55บางคนก็บอกว่าตอนเห็นภาพหลุดอุ้มช่อดอกไม้แล้วก็มีทีมงานตามถ่ายช่วงโซโล่นี้ดีใจมากคิดว่าอัดวาไรตี้รายการเกาหลีโปรโมทโซโล่แน่ๆผ่านไปปีกว่าภาพนั้นก็ไม่เห็นออกรายการอะไรเลยจนไม่นานมานี้มาเฉลยว่าภาพหลุดวันนั้นไปโปรโมทอีกวงนี่เองซึ่งก็เรียกได้ว่าดราม่าเกิดค่ะล่าสุดซัดกันไปกันมาแต่ว่าดราม่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆค่ะทุกคนโดยประเด็นหลักๆก็คือเป็นการมองว่าหุ้นขึ้นเพราะใครกันแน่ทีนี้มันก็เลยลากยาวไปประเด็นตอนที่น้องลิซ่าไปโปรโมทให้น้องๆเบมอนนั่นเองรวมถึงประเด็นที่น้องลิซ่าพี่เจนนี่ไปเป็น mentor และก็ไปเป็นคณะกรรมการตัดสินในรายการให้น้องๆตอนที่น้องๆเก็บตัวก่อนที่จะเดบิวต์นั่นเองนะคะที่เขามีการปล่อยรายการออกมาทุกสัปดาห์เอาละค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นำดราม่าล่าสุดมาเล่าให้ได้ฟังกันแต่ว่าถึงอย่างไรก็อยากจะให้ใจเย็นๆกันนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะมันก็มีมุมมองหลากหลายบางคนเนี่ยก็มองว่าโอ้โหน้องๆจะเดบิวต์ค่ายเดียวกันมาตีกันได้ยังไงล่ะแฟนคลับแต่ว่าบางคนก็มองว่าคือทุกคนมีเมนในใจของตัวเองอยู่แล้วบางคนก็ชอบวงนี้แต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องชอบทุกวงก็แล้วแต่ว่าอยู่ที่วิจารณญาณแล้วกันนะคะแต่ว่าดราม่าล่าสุดนี้ก็คงจะแล้วแต่มุมมองแหละว่าหุ้นขึ้นเพราะใครแต่ว่ามันคือเรื่องจริงค่ะที่น้องลิซ่านั้นได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการโปรโมทน้องๆเบมอนเยอะมากพวกเราก็ได้เห็นกันเต็มๆตาอยู่นี่มันคือเรื่องจริงค่ะ
Lose it. I wish I wasn't struck by